มึงเอาไง ถ้าว่าต้นที่มึงสามารถไปต่อได้ มึงก็ต้องเอาจังซี่แหม มึงก็ตีเผื่อกูนำเนาะ บ้านนิดหน่อยว่าล่ะ มึงก็สิบ่ได้เสียค่าเปอร์เซ็นต์กูหลาย นั่นล่ะ มึงเฮ็ดเอา แต่กูบอกกูแล่นหา กูก็อยากได้เงิน ก็บ่แม่นเงินนี่ กูเงินกูเหลือบ่หลาย กูสิซื้อโทรศัพท์ใหม่ กูยังบ่ซื้ออยู่นี่ กูอุตส่าห์ใช้เครื่องเก่าไปก่อนนี่
วันมันเขียวท่านแต่เด็กเลยลืมเลย นี่บ่แล้วก็บ่เผาไหม
ผู้ใด
ผู้มันนี้
นั่นล่ะ ถ้าอยู่วัดป่า อาจารย์วัดป่าเพิ่นเผาถ่านขาย คือเบิ่งโลด มันสิเอาส่ำใดวะ เพิ่นว่ากูไปเล่นนำ เพิ่นว่า ตอนแรกปลูกโครงการปลูกบักข้าวโพด ปลูกข้าวโพดบ่ไหวพะนะ แมงกินหลายก็เลยมาปลูกเผาถ่าน แล้วก็สิเผาถ่านพอได้ไปบำรุงวัดลาวหั่นล่ะ ลาวคิดว่าจั่งซั้นเนาะ ไปหยังกูก็บ่ฮู้จักนำเพิ่นล่ะ <laughs> เพิ่นว่าจั่งซั้นเด้ ต้นไม้มันหามึงได้ก็เดี๋ยวกูถามมันให้ ต้นไม้อยู่ในวัดเพิ่นสิเอาออก เพิ่นสิปลูกต้นไม้ทดแทนแหม
เผาถ่านได้
ก็นั่นล่ะ มันสิยากอิหยังนำ โอ้ย มึงขอแค่คือมึงเข้าไปเว้า มึงบ่เว้า กูบ่ได้สนใจแล้ว กูเข้าไปเว้าบ่ได้ กูผู้ใดอยากได้หยังได้ กูเว้าบ่ได้ กูเสียไปบ่กล้าเว้า กูก็เป็นคนเว้าแล้ว มันคันเว้าแล้วมันก็เห็นผลอยู่เด้ล่ะ โอ้ เตานี่เฮ็ดได้จักสอบ จนเขียวเตานี่ ฮะ
เบิ่งได้ไง
เตาใหญ่ปานนี้สิบ่ได้บักหลายพุ่นบ่
30 กว่าสอบนี่ละ
30 กว่า ปาดโธ่ เพราะว่าเขาทวนอาจารย์อยู่วัดป่าบ่ได้ผู้ละ 10 สอบบ่ เตาเท่านั้น เอากูพาไปเบิ่งจักเขา มึงได้กูก็ได้นะ ว่าหยังได้กูก็อยากได้เงินคือกัน บ่มีเรื่อง เบิ่ง ฮะ ไป โอเค